สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับชาบ้านดอนนะครับ อยากนำเสนอตัวโกเบครับ สองร้อย นะครับ ยี่สิบ ตันนะครับตรงนี้ครับผมเป็น รุ่น ห้า นะครับผม Mark ห้า นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ใช้งานได้ดีนะครับผมราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามานะครับกำลังต้องการอยากหาเจ้าของอยากหาคนดูแลใหม่นะครับตัวนี้ปั๊มดีเครื่องดีนะครับเอวใช้งานได้ดีนะครับผม ไม่มี ต้องมาซ่อมบำรุงอะไรครับขายตามสภาพ สี่แสนแปดหมื่น บาทโกเบ นะครับ Mark ห้านะครับผมรุ่น ห้า นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการทำงานนะครับแล้วตัดสินใจสนใจติดต่อเข้ามากับชาบ้านดอนครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด ครับผม
ลุยงาน สองตักเกือบเกือบเต็ม เกือบเต็มหกล้อเลย ลูกใหญ่มาก สองตักพอครับ